เห็ดก่อครับ โอ้ดอกงาม เห็ดถ่านดอกนึง ดอกใหญ่เลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ วันนี้ก็กลับมาพบพ้อกันแต่เด็กแต่เช้าคือเก่าแล้วครับ เบิ่งเห็ดชุดแรกของเฮาเลย ครับ เป็นเห็ดนาแลครับ เห็ดก่อครับ เห็ดก่ออีกดอกหนึงครับ เห็ดก่ออีกครับ อีกจุ่มหนึ่งครับงาม นาเลครับ โอ้ดอกงาม เห็ดก้อเข่าครับ เห็ดนาแหล่ใหญ่ครับนะ
เอ๊ะ
เห็ดตะไคร้ครับดอกนี่นอนเลย มาทันเด็กตื่น ตะไคร้อีกดอกหนึ่งครับ
อยู่กุ๊บเลยมาตรงนี้
เห็ดถ่านดอกหนึ่ง
โอ้เมื่อวานเนี่ยคันหนึ่งเออคันหนึ่งเมื่อวานเนี่ยรถจอดที่เนี่ยสีชมพูน่ะแล้วรถเมียเรามา ก็เดินตามขี่ไก่ไก่เนาะ เอ้ยใครมา เ
เบิ้งดอกนี่ครับที่ปกไว้มือก้อนนี่ <laughs> ยังอยู่ครับ
มันบ่มีเนาะมันก็จังว่าแหละ
เห็ดกอครับ ตรงห้องนี่สิมีจักดอก นี่ครับดอกนึง อืม ถ่านเลือดดอกหนึ่งครับ ถ่านเลือด อืมกอเข่าครับ นี่ครับเห็ดกอเข่าอีก
ย่านจะบ่ได้หลาย ได้ล่ะ โอ้ จ้องไทยคลิป เอาเอาเด้อ หาลูกพี่เจ้าเนี้ยเจ้าลูกพี่เจ้าสิ เจ้านี่ลูกพี่ รวม รวมมา สองคน ก็มองออกดีนะวัน ถ้าเรียกนี่อยู่หลังซ้ายเหรอ
อืมหมูนี่ใหญ่เติบอยู่ครับทานเลือด
เหยียบว่าควรเหยียบอีก
โอ้ตอนนี้ก็ใกล้แจ้งแล้วครับนั่งกินขนมนมเนยกันแล้ววันลูกพี่กินข้าวใหญ่หลายอยากอายขนมเนี่ยอ่าไส้อ่าไส้เอ้ยครับทีมงานเฮามื้อนี้มากันสี่คนเรามาสี่คน
สี่คน
ไม่ได้
ไปน้ำกันก็สี่คน
ครับนี่ละทีมงานเฮาจักน้อยพุ่นละใกล้แจ้งแล้วนั่งพักกินน้ำกินนมขนมนมเนยแล้วก็สิไปต่อตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับบัดนะลุยเห็ดต่อไป สวัสดีครับผม พบพ้อกันยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้กับพาพี่น้องมาเลาะโคกคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้เฮามาโคกสะพานหินนะครับมื้อนี้เบิ่งผลงานของเฮาแล้วครับนี่ ครับมื้อนี้ก็เป็นเห็ดถ่านเห็ดกอเห็ดหน้าขาวเห็ดกอเข่าเห็ดรวมล่ะครับมื้อนี้เนาะ ครับ ก็ดีพอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับช่วงนี้ก็ได้ฝนเพิ่งตกลงมาหน่อยๆมื้อนี้เฮาก็เดินทางมาพร้อมกับทีมงานหลายคนอยู่ครับแต่ทั้งหลังผมเนี่ยก็คือบ่าวดอนครับเนี่ย
สวัสดีครับผม
มึงโชว์เห็ด <laughs>
<laughs> หมานเป็นเห็ดกอกอเข่าเห็ดถ่านเนาะพี่น้องเนาะเห็ดรวมล่ะครับ
อืม ไปครับจังใดก็ลุ้นนำกันไปคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาตรงกับวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วครับ มื้อนี้ก็โคกสะพานหินที่เก่าแล้วครับ ไปครับลุ้นนำกันต่อไปเลย
เอาที่อ่อนมาให้แบงค์ที่นั่นไม่ด้วย
ตรงตีนขนาด แล้วก็ดอกตีน
ไม่ยังหลังที
เชื่อแมง
นี่ครับดอกน้อย สองดอกเขาที่ปกไว้เนาะครับเนาะ มื้อหน้าคันเขาได้มาจังสิมาเบิ่งครับ นี่ละจำไว้นี่ครับอยู่ข้างเคี้ยไม้ข้างขอนไม้มานี่
โอ้ยสั่งซื้อซองกันนี่จะซื้อลัง ผู้เป็นตังค์
ก็เข่าครับ
สามเลยนี่กัน ข้างในล่ะ หาเรื่องนี้ขันยังไงไป
เห็ดถ่านอีกหมู่หนึ่งครับหมู่เดียวกันว่าหั่น อืม
ทานเลือด
ยังยัง จัดไป อย่า ลองมาจ้ะ ยังยังยัง
โอ้ดอกนี่งาม เห็ดกอครับ อืมอืมอืม อืมผึ่งชาติครับ ดอกใหญ่เลย มาเบิ่งผลงานของเฮาครับสำหรับการเลาะโคกเนาะมื้อนี้เฮามาเลาะโคกสะพานหินครับ ครับ อืมก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ก็ถือว่าเต็มตาพอดีแหละครับเนี่ยเพียงปากตาแต่ว่ามื้อนี้เฮาหมานนี่จะเป็นเห็ดกอครับส่วนมากช่วงแรกๆเฮาเก็บก็เป็นเห็ดกอแดงใหญ่เนาะดอกงามๆมีจุ่มมีบานล่ะครับแล้วก็มาได้เห็ดถ่านนำครับปลาปลายกันไป
เราเราเฮ็ดอย่างละเอียดเลยนี่
นะครับเห็ดถ่านสร้างเห็ดถ่านเลือดมีปลาปลายครับเห็ดถ่านหลังเหลี่ยมครับสามอย่างที่เฮาเก็บมื้อนี้สำหรับเห็ดถ่าน
อะไรเราได้เก็บ เราได้บ่อยตัวตัวเพราะว่าตัวนั้นมันจะหมองหลายพวกกันเลย
แล้วก็เป็นเห็ดนาขาวเนี่ยเห็ดนาแลเห็ดเพิงสัมมาปีเห็ดล่ะครับมื้อนี้แต่ส่วนมากเขาจะเน้นเป็นเห็ดกอกับเห็ดถ่านใหญ่เนาะครับเนาะเบิ่งของบ้าวเลยครับบัดเนี่ย
เฮากะหมานคล้ายๆกันเนาะครับเนาะหมานเห็ดกอแดงเห็ดกอดำโอ้เห็ดถ่าน เห็ดถ่านก็เป็นเห็ดถ่าน
กอดำ
<laughs> เห็ดถ่านเลือดกับเห็ดถ่านสร้างคือกันนะครับที่แรกก็เป็นเห็ดกอเนาะพี่น้องเนาะดอกอ่ะโอ้งามครับเห็ดกอมื้อนี้ก็ได้พูดครับเบิ่งของลูกพี่
เบิ่งของลูกพี่เด้อโอ้
อันนี้อันนี้ของลูกพี่เด้อของลูกพี่ของลูกพี่
ของลูกพี่เบิ่ง โอ้เนี่ยครับของลูกพี่น้อยครับเนี่ย
เอาเข่งมาเก็บ
เข่งมันทรงอันได้หน่อยแต่ว่ามันเป็นเข่งนะครับเนี่ยท่านแม่นเอามาใส่นี่ล้นตาเลยครับเนี่ยความหมานก็คงจะเป็นเห็ดถ่านแหละครับเห็ดถ่านเห็ดหน้าขาวเห็ดกอ
เห็ดก้อเข่า
เห็ดกอเข่าครับเนี่ยแบบนี้เห็ดกอเข่าครับเนี่ยก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบแล้วนะครับเนาะแต่ละคนสำหรับลูกพี่ก็ได้เอาของบ้าวบอยเบิ้งด้วยป่ะเนี่ย
ของบ้าบอยของบ้าบอย
โอ้ของบ้าวบอยครับเนี่ยบ้าวบอยกระตายไงของไง
อันนี้น้อยเข่งน้อยเข่งน้อย
เนี่ยครับ เข่งแบกมันล่ะครับเนี่ยเป็นเห็ดยางบ้าวเนี่ย
เห็ดเป็นเห็ดหน้าขาวเห็ดถ่านเห็ดกอมีมีปนกันเหมือนล่ะครับ
คือกันละ
แต่ว่าก้อแดงใหญ่เนี่ยได้หลายเด้อครับเสียงไว้ทั้งใต้
เป็นเห็ดร่วม
<laughs> ว่าอยากให้คนเห็นด้วยท่าน <laughs> ครับเนี่ยแต่หมานก็คล้ายๆกันล่ะครับเห็ดมื้อนี้เนาะมื้อนี้เขาก็มาน้ำกันสี่คนซ้ำนี่แหละครับมีพี่น้องเขาบางท่านสอบถามเข้ามาว่าอยากอุดหนุนเห็ดเขาอยากซื้อเห็ดเขาก็เชิญได้นะครับท่านที่ผ่านไปผ่านมาวัดเขาพังเหยหรือว่าวัดของพระอาจารย์นกแหละเนาะครับเนาะ
อันบ้าหน่อยขายอยู่หน้าสิงโตเด้อครับเด้อ
เออลูกลูกพี่น้อยเนี่ยครับอยู่หน้าสิงโตมันถ้าท่านมาทางชัยภูมิสิงโตอยู่ทั้งขวามือแต่ว่าตรงข้ามก็สิงโตลูกพี่น้อยที่ขายอยู่หันครับแล้วถัดกันไปอีกน้อยนึงก็จะเป็นร้านของบ้าวบอยครับสำหรับพี่น้องเฮาที่สนใจที่มาเก็บเห็ดแล้วบ่หมานอยากอุดหนุนเฮาก็เชิญได้ครับตามที่บอกไว้นี่แหล้วเนาะครับเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด
ทางเขาวัด ร้านนี้อยู่ซ้ายมือ ก็จะเป็นของบ้าวบอย
subscribe คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุก sub ทุกเม่นทุกการติดตามทุกการรับชมพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยยกบ่ขึ้น
เยี่ยม